สนับสนุนโดย สบู่ซาเน่ สบู่น้ำนมข้าวเกรดพรีเมียม เดินตามความฝันจนใกล้เข้าไปอีกก้าวแล้วล่ะค่ะสำหรับนางเอกหมอลำสาวเสียงดีแพรวธิดาเสียงวิหค ที่ล่าสุดกำลังสร้างบ้านหลังใหม่ให้คุณแม่ บอกเป็นอีกหนึ่งฝันที่ตั้งใจไว้ค่ะ
ที่จริงเป็นความฝันของหนูนะคะ ก็คือรู้สึกดีใจแล้วก็ตื้นตันใจมากที่ได้สร้างบ้านให้แม่นะคะ ดีใจค่ะ งบในการสร้างบ้านก็คืออยู่ใน 1.45 ล้านค่ะ เป็นแนวสไตล์ modern ค่ะ modern เป็นหลังแรกของอำเภอไม่มีใครเหมือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูตั้งใจไว้ว่าจะให้เสร็จทันวันเกิดเดือนมกราปีหน้านี้ค่ะ หนูก็คือพยายามเก็บเงินตั้งแต่เริ่มเข้าวงมาอะไรอย่างเงี้ย เพื่อมาอยากให้สร้างบ้านให้แม่
กตัญญูน่ารักขนาดนี้ FC ไม่รักไหวเหรอคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย